อีเมนขึ้นมา มึงจะลงไปทำไมเนี่ย อีเมนมึงขึ้นมา เฮีย อีเมนอีโอ้ยเฮียขึ้นรถเร็ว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  เฮ้ย ไปเลยมึงไปเลยไป
เฮีย เฮีย
เฮียโอ้ยเฮีย โอ้ย
เฮีย
เฮีย กูบอกมึงแล้วใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมันตามมาเนี่ย
ไม่มึงไม่เชื่อกูวะเมื่อกี้
มึงอย่าโวยวายดิกูว่าขับอยู่อะมึงเห็นกูทำอะไรอะมึงปิด
มึงจะมาให้กูโวยวายได้ยังมันขับตามเรามาเนี่ย
จี พี เอสไปก่อนดิ
มึงรีบไปเลยมันตามมาแล้วเนี่ย
กูเร่งอยู่เนี่ย กูก็เร่งอยู่ไม่เห็นเหรอ
เฮียแซงมันไปดิวะ
เอออยู่อะเห็นอยู่ไอ้
ไอ้มึงมึงมันมีปืนนะ
เฮีย เฮียทำไงดีวะทำไงดี มึง มึงใจเย็น
ไม่ได้มึง
มึงก่อนมึงก่อน มึง เฮีย มึง เป็นไรปะวะ เฮีย ทำไมเลือดมึงไหลเต็มเลยวะเนี่ย
กูเจ็บอ่ะมึง